นะครับผมที่อยากจะไปลองนะครับในส่วนของ Pre-Alpha Testnet นะครับผมของตัว Scroll นะถามว่าดีไหมก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะสำหรับผมผมรู้สึกว่าเฉยๆกับตัวนี้พอสมควรนะครับผม ต้องบอกก่อน Ethereum Testnet มันมีหลายตัวนะครับผมที่สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ถามว่า work ไหมก็ ยังไม่ได้ลองทดลองใช้นะครับผมแต่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว Alpha Testnet หลายๆตัวเนี่ยมันก็มีโอกาสลุ้นรับนะครับผมของนะครับผมที่มันจะมีการมอบให้เรานะครับผม ซึ่งก็ถือว่าดีฮะผมผมค่อนข้างที่จะ รู้สึก โอเคสำหรับหลายๆส่วนนะครับผมซึ่งมันเป็นการอัปเกรดเวอร์ชันนะครับผมที่ออกมานะครับซึ่งอันนี้ก็ นะก็อยู่ที่ตัวคุณเองนะครับผมว่าจะลองใช้หรือเปล่านะครับผมหรือก็ ผ่านๆไปก็ได้ฮะอันนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับสำหรับตัวผมนะครับผมรู้สึกเฉยๆกับ Testnet นะครับผม แต่แน่นอนนะฮะสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้นะครับผมก็คือ Testnet เหล่านี้เนี่ย มันมี ข้อบ่งชี้บางอย่างนะครับผมเช่นถ้าคุณเอาไปลงโดยที่คุณไม่รู้ว่าตัวคุณเองจะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับผมมันอาจจะไม่ได้ work ขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็บอกกันไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ย คือ การเข้าถึง testnet เนี่ยมันบางทีมันจำเป็นต้อง เน้นความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผมอันนี้ก็บอกกันไว้ก่อนนะเพราะบางทีเนี่ยบางท่านแบบรู้สึกว่าเฮ้ยปลอดภัยแน่ๆว่ะ บางทีมันก็ไม่เฮ้ยแน่ๆนะครับผม เนี่ยอัปเกรด Scroll นะครับผม เจ็บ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 นะฮะ ใน community ที่เขา จับแจกนะครับผมก็มีนะฮะ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมก็คือ อืมมันไม่มีบอกว่าว่ามันทำในส่วนของ Pre-Alpha Testnet ซึ่งอันนี้แหละเป็นอันหนึ่งที่ผมค่อนข้างค่อนข้างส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 ัยนะครับผมว่าเฮ้ยตกลงมันมีมันมีจริงเปล่าวะ ซึ่งมันมีจริงนะครับผมอันนี้ผมลอง recheck แล้วนะ ว่ามีจริงนะครับผม ก็คุณก็สามารถให้เข้าไปนะครับผมแล้วก็ไปใช้งานนะฮะในระบบนะครับผมก็ Testnet ก็มีให้ใช้นะฮะก็แน่นอนที่คุณรู้อยู่แล้วนะครับผม MetaMask นะครับผมเชื่อมต่อนะ Scroll Layer หนึ่งนะครับผมไป Layer สองนะครับ Scroll Layer สองนะครับผมจากนั้นก็สลับสับเปลี่ยนนะครับผมหมุนเวียนกันไปนะครับผม Bridge นะครับผมอันนี้ก็ลองดูกันนะครับอันนี้ก็มาบอกกันคร่าวๆนะเดี๋ยวผมใส่ชื่อแป๊บนึงนะฮะ เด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  แนะนำนะครับผมอย่าใช้กระเป๋าหลักของคุณเด็ดขาดนะครับผมไม่งั้นคุณอาจจะ ร้องไห้นะครับผมเสียใจนะฮะผมใช้กระเป๋าหลายใบนะจนผมบางทีผมก็งงๆนะครับผมว่า เฮ้ยตกลงกูใช้กระเป๋าอะไรบ้างวะเนี่ย ใช่ครับผมเป็นอย่างนั้นจริงๆนะผมงงจริงนะครับ อย่าลืมนะครับผมกดติดตามเขาด้วยนะครับ ผมพยายามเน้นย้ำความปลอดภัยให้มากที่สุดนะครับผมเพราะว่า คือถ้าคุณได้เงินมาเนี่ยแล้วคุณไม่ ไม่รู้สึกถึงความปลอดภัยเนี่ย ผมเขียนสั้นๆนะครับ ถ้าคุณมี GitHub คุณก็ใส่ไปด้วยนะครับผมมันจะช่วยให้คุณเรียกว่ามี ภาษีขึ้นมาสักเล็กน้อยนะฮะ Sign in นะครับผม อืม ไปดูโปรไฟล์นะครับผม แล้วก็ลงนะฮะแค่นั้นเองครับแป๊บหนึ่งนะฮะ Submit นะครับผมใส่ให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยมันจะเป็นส่วนของ testnet thank you นะครับผมก็ลองไป touch ในอีเมลนะครับผม อันนี้ก็บอกกันไว้ก่อนนะครับผมอย่าใช้ อีเมลที่คุณ เป็นอีเมลสำคัญสำคัญของคุณนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณอาจจะผิดพลาดได้นะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็จัดการตรงส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็น testnet score นะครับผมถ้าใครอยากจะมาลองทำนะครับผมแล้วก็เพื่อจะลุ้นรับเหรียญนะครับผมในอนาคตก็ลองมาดูได้ครับแต่แน่นอนนะครับผมมันก็ไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าคุณจะได้รับนะครับผมกลับคืนไปนะครับอันนี้ยังไม่ได้มีอะไรส่งกลับมานะเพราะว่าถ้ามีเขาจะส่งกลับมาให้เรานะครับผมก็น่าจะเห็นอีเมลนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมอย่าประมาทในการกดลิงก์แปลกๆนะครับผมซึ่งอาจจะมีปัญหาได้นะครับผมแล้วก็อย่าใช้อีเมลหลักของคุณนะครับผมอาจจะโดน สแปมได้นะครับไม่รู้ตัวนะครับผมไปเจอกันใหม่สวัสดีครับ